สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเปิ้ลนะคะวันนี้เปิ้ลพามาอยู่โชว์รูมมิตซูนวมินทร์นะครับอยู่ซอย 50 นะครับ จะแนะนำรุ่น XPENDER นะครับ GT แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่ง Limited ของ วีกรุ๊ปคาร์ที่นี่ที่เดียวนะครับเดี๋ยวเราจะแนะนำว่าชุดแต่งชุดนี้พิเศษอย่างไรเรามีเจ้าหน้าที่มาแนะนำให้
สวัสดีค่ะ อุ้ยนะคะ จากบริษัทฟอร์เต้มอเตอร์ไทยแลนด์ค่ะ ผู้ผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายสเกิร์ตในนามว่า BROOKS นะคะ วันนี้อุ้ยจะพาพี่เปิ้ลมาดูในส่วนของชุดแต่ง BROOKS นะคะ ว่ามีจุดข้อดีข้อเด่นข้อด้อยอะไรยังไงบ้างนะคะอย่างแรกเลยค่ะพี่เปิ้ลตัวนี้เราจะมาด้วยชุดแต่งรอบคัน
ครับ ครับ
พร้อมด้วยสปอยเลอร์นะคะ เป็นทั้งหมด 5 ชิ้นเลยค่ะ
อ๋อ
ลูกค้านะคะ ทุกๆคนที่อยากได้รถ XPENDER GT นะคะ สามารถติดต่อพี่เปิ้ลได้และบอกได้เลยว่าอยากได้ความเป็น limited แบบนี้กับชุดแต่ง BROOKS ค่ะ ที่สำคัญพี่เปิ้ลรู้ไหมว่าสเกิร์ตของ
ใช่
BROOKS เนี่ยรับประกันกี่ปี
กี่ปีครับ
ตัวนี้ของ BROOKS นะคะ เรารับประกันทั้งหมด 3 ปีค่ะ 3 ปีในที่นี้นะคะสำหรับเรื่องของคุณภาพของตัวชิ้นงานสำหรับลูกค้าที่ใช้ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนะคะ เรามีในส่วนของทีมงานดูแลนะคะ ในส่วนของทางทีมมิตซูขอให้ลูกค้าติดต่อลงทะเบียน แล้วก็รับชุดแต่งตัวนี้ไป ดูแลตั้งแต่ ดูรถจนถึงหลังการขายรถเลยค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวพาชมรอบคัน
สำหรับตัวที่เห็นตัวนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของตัวสเกิร์ตชิ้นหน้านะคะ งานตัวนี้จุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งเลยค่ะ เราไม่ได้เจาะตัวรถนะคะ ใช้ตัวน็อตเดิมพุกเดิมของตัวรถค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านข้างนะคะในส่วนของตัวด้านข้างตัวนี้นะคะ เราตัดสีได้ดำด้านแล้วก็เป็นสีตามตัวรถ พร้อมด้วยเส้นแดงนะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านหลังกันเลยนะคะ ตัวนี้อุ้ยบอกเลยไม่ธรรมดา ตัวนี้เป็นสีเทากาไฟนะคะ เป็นสีพิเศษนะคะ จากทาง BROOKS นะคะ พร้อมด้วยนะคะ แบรนด์ของ BROOKS เลยนะคะ ตัวนี้อย่างที่เห็นเนียนเข้าไปกับตัวรถเลยนะคะ ด้านบนตัวนี้เป็นในส่วนของตัวสปอยเลอร์ค่ะ สปอยเลอร์เนี่ยเราจะครอบทับไปเลยนะคะ เพื่อเพิ่มมิติกับตัวรถให้มันดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ จากเมื่อกี้นะคะพี่เปิ้ลเราได้ดูแล้วนะคะสำหรับตัวรถจริงนะคะสำหรับ XPENDER GT พร้อมด้วยชุดแต่ง BROOKS ค่ะ ว่าความสวยงามนะคะภายในรอบคันแล้วสปอยเลอร์เป็นแบบไหน ทีนี้ค่ะพี่เปิ้ลอุ้ยสอบถามพี่เปิ้ลนิดนึงสำหรับรถ XPENDER GT ตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่เปิ้ล
ราคา XPENDER GT ตัวนี้อยู่ที่ 895,000 บาทนะครับ
ทีนี้ราคานี้แล้วดาวต้องดาวเท่าไหร่ ถ้าอยากได้แบบนี้เราสวยๆเข้าไป
ครับเรามีโปรโมชั่นนะครับดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 29,000 บาทนะครับ
ถ้าเกิดกลับกันล่ะคะ ถ้าวันนี้อุ้ยไม่ได้อยากดาวน้อยหรือดาวมากแต่อุ้ยอยากได้ดอกเบี้ยต่ำทำยังไงได้บ้างคะ
เราก็มีดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับก็เป็นดอกเบี้ย 0.99 นะครับผ่อน 4 ปีก็คือผ่อน 48 เดือนเลยนะครับ
โอ้ แล้วนี้ถามนิดนึงค่ะ ในส่วนของสีของตัวรถเนี่ย มันต้องมีบวกเพิ่มไหมหรือว่าราคาเดียวกันหมดเลย
ของตัวรถเมื่อกี้เป็นสีขาวนะครับก็จะเพิ่ม
ค่ะ
10,000 บาทครับ
อ๋อเฉพาะ
ก็จะเป็น 905,000 บาท
อ๋อเฉพาะรถคันสีขาวเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ XPENDER นะคะสามารถติดต่อเข้ามาหาพี่เปิ้ลนะคะแล้วก็ทีมงานทางฝ่ายขายได้ที่ไหนบ้างคะ
ได้ที่เพจฝ่ายขายวีกรุ๊ปคาร์กรุงเทพนะครับ
ด้านล่างนี้เลยนะคะ
ก็คือทักมาใน inbox ได้เลยนะครับ
ถ้าเกิดอยากติดต่อพี่เปิ้ลโดยตรงมีเบอร์โทรติดต่อพี่เปิ้ล
มีครับก็คือ 0922565584 นะครับก็คือติดต่อเปิ้ลโดยตรงเลย
ลูกค้าทุกท่านนะคะสามารถติดต่อพี่เปิ้ลได้โดยตรงนะคะหรือติดต่อผ่านทางเพจของ V Group Car ได้เลยนะคะ
ครับ
นอกจากนี้นะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะที่ออกรถพร้อมชุดแต่งBROOKSนะคะภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้นะคะเรามีของชำร่วยพิเศษค่ะมอบให้กับลูกค้าทุกท่านนั่นก็คือกระเป๋าผ้าจากทาง Forte Motor Thailand นะคะลูกค้าที่ออกรถภายใน 30 มิถุนายนนี้นะคะรับกระเป๋าผ้าใบนี้ไปเลยนะคะเอาไปใส่ของแถมจุๆมากมายที่ได้จากทาง V Group Car เพิ่มเติมค่ะอุ้ยต้องขอบคุณพี่เปิ้ลนะคะที่แนะนำแคมเปญดีๆแล้วก็มอบส่วนลดพิเศษให้กับลูกค้าทางBROOKSนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับเจอกันนะครับ
ขอบคุณค่ะแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ